อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่บริเวณแนวเทือกเขาหลวง มีระยะห่างจากตัวจังหวัด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ประชากร สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพเกษตรกรรม แบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน สี่ เทศบาล สอง อบต มีวัดจำนวน สิบสาม แห่ง โรงเรียน สิบหก แห่ง โรงพยาบาลพิปูน เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ภายใต้การนำของผู้อำนวยการสาโรจน์เทพราช บริหารจัดการในลักษณะเครือข่ายบริการสุขภาพ ประกอบด้วย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ นางสาวอารีแร่ทอง สาธารณสุขอำเภอพิปูน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ็ด แห่ง ภายใต้วิสัยทัศน์คือ เราจะเป็นเครือข่ายบริการสุขภาพในระดับแนวหน้า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงพยาบาลพิปูน เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จำนวน สิบ เตียง ยกระดับเป็นโรงพยาบาล สามสิบ เตียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้บริการในระดับทุติยภูมิ ระดับต้น โดยมีแพทย์ประจำ สี่ คน ทันตแพทย์ สาม คน เภสัชกร สี่ คน พยาบาลวิชาชีพ สี่สิบเอ็ด คน นักกายภาพบำบัด สอง คน แพทย์แผนไทย หนึ่ง คน นักเทคนิคการแพทย์ สอง คน และบุคลากรอื่นๆ รวม หนึ่งร้อยสิบหก คน การพัฒนาที่สำคัญของโรงพยาบาล ประกอบด้วย หนึ่ง Smart อี อาร์ ระบบบริการแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ปรับปรุงโครงสร้างของพื้นที่บริการที่ทันสมัยสวยงาม ใช้เทคโนโลยีในการดูแลรักษา เช่น ระบบติดตาม รถพยาบาล เครื่องอัลตราซาวด์สำหรับการตรวจวินิจฉัย พัฒนาระบบการคัดกรอง พัฒนาทักษะของบุคลากรในการดูแลผู้ป่วยภาวะวิกฤตอย่างต่อเนื่อง สอง Smart โอ พี ดี มีการใช้ระบบ Smart Queue และสามารถจองคิวออนไลน์ในการเข้ารับบริการ ร่วมกับตู้คีออสสำหรับตรวจสอบสิทธิ์และยืนยันเข้ารับบริการ ร่วมกับระบบเวชระเบียน Paperless มีระบบเครื่องวัดสัญญาณชีพ และ บี เอ็ม ไอ ที่เชื่อมต่อกับโปรแกรมปฏิบัติการดูแลผู้ป่วย ฮอส เอ็กซ์ พี สาม ระบบ Smart Office มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูป ฮอส Office มาใช้ในการบริหารจัดการระบบงานที่สำคัญ เช่น ระบบบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ ระบบการจัดการยานพาหนะ ระบบซ่อมบำรุง สี่ พัฒนาระบบบริการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู โดยจัดให้มีเครื่องมือในการรักษาที่ทันสมัย เครื่องให้การรักษาด้วยแสงเลเซอร์แบบคลื่นผสม Laser Therapy เครื่องให้การบำบัดด้วยคลื่น shock wave ชนิด Radial Radial Shock Wave Therapy และกำลังดำเนินการจัดซื้อเครื่องให้การรักษาอาการปวดและกระตุ้นเซลล์ประสาทส่วนปลายด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า การพัฒนาระบบการจัดการต้นทุนของโรงพยาบาล มีการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ การพัฒนาระบบการจัดเก็บรายได้ ร่วมกับการควบคุมต้นทุนรายจ่ายที่สำคัญ โดยการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ ด้านการดูแลผู้ป่วย พัฒนาระบบการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนและลดวันนอนของผู้ป่วย นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีในการลดพลังงาน เช่น ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ และกำลังดำเนินการติดตั้งเพิ่มเติมในโครงการขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ ปรับเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดประหยัดพลังงาน การจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับติดต่อราชการภายในจังหวัด เพื่อลดต้นทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มีระบบกำกับการใช้ต้นทุนสิ้นเปลือง เช่น น้ำมันเชื้อเพลิง กระดาษและวัสดุการแพทย์ ส่งผลให้โรงพยาบาลไม่เคยประสบภาวะวิกฤตทางด้านการเงิน ตลอดกว่าระยะเวลา สิบ ปี ที่ผ่านมาโรงพยาบาลมีการพัฒนาการดูแลกลุ่มผู้ป่วยสำคัญ โดยจัดทำผลงานวิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ชุมชนบ้านเหนือฟ้า อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช โรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันหรือสโตรกเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย การรักษาที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โดยควรต้องเข้าถึงการรักษาภายในระยะเวลา สามถึงสี่จุดห้า ชั่วโมง นับตั้งแต่เกิดความผิดปกติ
โรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันหรือสโตรกเนี่ยเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยครับ การรักษาที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โดยควรต้องเข้าถึงการรักษาภายในเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงนับแต่เกิดอาการ ชุมชนบ้านเหนือฟ้าเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆของอำเภอพิปูนครับ ตั้งอยู่แนวเทือกเขาหลวงมีประชากร สี่ร้อยสิบห้า คน หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ชุมชนบ้านเหนือฟ้าเนี่ยมีบริบทที่สำคัญที่ต่างจากชุมชนอื่นก็คือ การไม่มีเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ซึ่งถือเป็นอุปสรรคที่สำคัญมากครับในการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ในภาวะฉุกเฉิน แต่นับเป็นความโชคดีครับที่พื้นที่นี้มีเครือข่าย ไวไฟ โรงพยาบาลพิปูนจึงมีการพัฒนารูปแบบการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ของชุมชนบ้านเหนือฟ้าขึ้น เรียกว่าเหนือฟ้าโมเดลครับ
องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนารูปแบบประกอบด้วย หนึ่ง การระบุพิกัดตำแหน่งบ้านของผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ซึ่งได้จากการคัดกรอง ซี วี ดี Risk จำนวน สิบ คน สอง การมีระบบผู้ดูแลในชุมชน โดยใช้แนวคิดทีมหมอครอบครัว มีแพทย์และพยาบาลดูแล หนึ่ง คน ต่อผู้ป่วย หนึ่งถึงสอง คน ร่วมกับเครือข่ายในชุมชน สาม การรับรู้สัญญาณเตือนของโรค มุ่งเน้นการรับรู้อาการ ฟาสต์ ด้วยนวัตกรรมสื่อประจำบ้าน และการสอนแบบ Face to Face สี่ การมีระบบขอคำปรึกษาแบบออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มีฟังก์ชันในการทำงานที่สำคัญ เช่น ข้อมูลผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง แผนที่ตำแหน่งบ้าน ข้อมูลทีมหมอ ครอบครัวและช่องทางการติดต่อ คลิปวิดีโอให้ความรู้ เป็นต้น ห้า การนำส่งโรงพยาบาลที่รวดเร็ว โดยพยาบาลประจำครอบครัว ทำหน้าที่เสมือนญาติในการโทร แจ้งระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า และประสานการออกรับ
อ๋อที่คุณหมอมาแนะนำไว้ให้ไว้ดูแลเป็นระยะเป็นเวลา ถ้ามันเกิดจับขึ้นแล้ว อย่าให้เกินสี่ชั่วโมงทางเพจเขาสั่งไว้ ให้รีบพาไปซึ่งพบเพจ โดยด่วน เนื้อความโมเดลที่ผมได้รู้ข้อมูลนี้ รู้ว่ามีโรคไข้เลือดออกสมอง เกิดขึ้นมา ทางโรงพยาบาลเขาก็ติดตาม มาเตือนมาบอก ให้คอยระวัง ถ้ามันเกิดเคยขึ้นขึ้นมีก็ให้ช่วยส่งให้ซึ่ง นายเพชรโดยด่วนนายเชงไปทางโทรศัพท์ที่เขาขึ้นไปไว้ให้ ว่าโมเดล
โครงการเหนือฟ้าโมเดล เป็นโครงการที่ดีทำให้ชาวชุมชนเหนือฟ้ารู้สึกปลอดภัยจากโรคหลอดเลือดสมอง ก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลพิปูนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
การพัฒนาที่กำลังดำเนินการ อาคารพัสดุ สอง ชั้น งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาคารห้องชุดครบครัน สิบสอง ยูนิต ยี่สิบสี่ ห้อง แบบเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์หกสอง ส่งคำขอขาขึ้น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก หรือโรงพยาบาลชุมชน สำหรับโรงพยาบาลขนาด สามสิบถึงหกสิบ เตียง แบบเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หก และอาคารแพทย์แผนไทย เพื่อทดแทนโครงสร้างเดิมที่มีลักษณะทรุดโทรมตามอายุการใช้งานนานกว่า สี่สิบ ปี โรงพยาบาลพิปูน